จากการประสบปัญหาเศรษฐกิจซบเซาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ซบเซาลงกว่าเดิม มีการขยายย่านการค้าขยายออกสู่พื้นที่รอยต่อเมืองและนอกเมือง ทำให้ย่านการค้าเดิมถูกลดบทบาทลง ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อประชาชนในอำเภอทุ่งสง จึงต้องเร่งแก้ไขฟื้นฟูพัฒนาเมืองโดยเร็ว โดยมีการประสานงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการแสดงความคิดเห็นหลักประชาธิปไตยเพื่อร่วมในการแก้ไขปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหาเพื่อปลุกฟื้นเมือง คือการนำทุนวัฒนธรรมที่มีอยู่ในอำเภอทุ่งสง มาบริหารจัดการทุนวัฒนธรรม ด้วยภาคีเครือข่ายและพลังวัฒนธรรม หลาดชุมทางทุ่งสงเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองด้วยทุนทางวัฒนธรรม เป็นย่านวัฒนธรรมย่านแรกในการพัฒนา เปิดครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน มีกระบวนการในการบริหารจัดการด้วยหลักการประชาธิปไตย โดยประชาชนเพื่อประชาชน มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นนวัตกรรมการทำงานของชาวทุ่งสง ที่ผ่านกระบวนการหารือสู่กระบวนการสร้างความร่วมมือที่เรียกว่าประชาคมวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสง ตั้งแต่การร่วมวางแผน มีการประชุมทุกเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ในการขับเคลื่อนหลาดชุมทางทุ่งสง ร่วมปฏิบัติ มีคณะกรรมการประชาคมวัฒนธรรมเมืองทุ่งสง ขับเคลื่อนปฏิบัติงาน ตามข้อบังคับ กฎกติกาที่ได้ประชุมของหลาดชุมทางทุ่งสง ถือเป็นธรรมนูญพลเมืองของหลาดชุมทางทุ่งสง ร่วมจัดสรรประโยชน์ ผู้ค้ามีการลงทะเบียนตามสัดส่วนของสินค้าภายใต้สินค้าของวัฒนธรรม สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ส่งเสริมพัฒนาอนุรักษ์ในวัฒนธรรมด้านต่างๆ และมีผู้ใช้แรงงานจากคุณค่าสู่มูลค่า รวมไปถึงผู้มาใช้บริการที่เป็นลูกค้าด้วย ร่วมติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของหลาดชุมทางทุ่งสง ด้วยหลักทศพิธราชธรรม มีการประเมินความพึงพอใจและปัญหาอุปสรรค คณะกรรมการประชาคมวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสง และกลุ่มผู้ค้าทุกคน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมประชุมปีละสองครั้ง เพื่อรับทราบและนำเสนอมาพัฒนาหลาดชุมทางทุ่งสงโดยได้เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ได้แสดงออกทางความสามารถ และบูธผลิตภัณฑ์ของชุมชน สินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เกิดการฟื้นฟูอนุรักษ์และพัฒนาทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่น และประเพณีวัฒนธรรม รวมทั้งการละเล่น และการแสดงทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ก่อเกิดสินค้าทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น สร้างสรรค์สินค้าวัฒนธรรมร่วมสมัย สร้างรายได้ให้เกิดกับประชาชน นับเป็นฐานรากของเศรษฐกิจชุมชน จากคุณค่าสู่มูลค่า ครั้งที่ สามร้อย ยี่สิบเอ็ด เพิ่มมูลค่าหมุนเวียนในเศรษฐกิจชุมชนอำเภอทุ่งสงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท หลาดชุมทางทุ่งสงยกระดับการมีส่วนร่วมทุกระดับจนถึงระดับสูงสุด ขั้นการตัดสินใจของประชาชนตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ก่อเกิดภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมในการมีส่วนร่วมดำเนินการรวมกว่า เก้าสิบ เครือข่าย การบริหารจัดการหลาดชุมทางทุ่งสงจึงเป็นต้นแบบการบริหารด้วยภาคประชาชน ซึ่งไม่ใช่แบบเชิงธุรกิจเพื่อหาผลประโยชน์ แต่เป็นการบริหารจัดการแบบการมีส่วนร่วม ต้นทุนต่ำทุกคนเสียสละ มีจิตอาสา ผู้บริหารไม่รับค่าตอบแทน ภาครัฐเป็นเพียงผู้สนับสนุนการดำเนินงานของภาคประชาชน เจ็ด ปีแห่งความยั่งยืน ภูมิพลังวัฒนธรรมไทย ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของชาติ พลังของเครือข่ายด้านวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง สร้างการมีส่วนร่วมพัฒนาเมือง ด้วยทุนทางวัฒนธรรม ยกระดับการตื่นรู้ ตื่นตัวด้านวัฒนธรรม ปลุกพลังของประชาชน ช่วยเสริมสร้างเกียรติภูมิ เพิ่มคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจ หลาดชุมทางทุ่งสง จึงเป็นมากกว่าตลาด ชาวอำเภอทุ่งสงทุกคนรักและหวงแหน เพราะช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มแก่ผู้คนทุกเพศทุกวัย และทุกคนที่เดินทางเข้าสู่หลาดชุมทางทุ่งสงจะกลับไปอย่างมีความสุข นั่นคือพลังของประชาคมวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสงและเครือข่ายวัฒนธรรมชุมทางทุ่งสงอย่างแท้จริง ผลสำเร็จคือรางวัลที่ชาวทุ่งสงภาคภูมิใจประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศดีเด่นการพัฒนาเมืองด้วยทุนวัฒนธรรมชุมชน หลาดชุมทางทุ่งสง รางวัลนวัตกรรมประชาธิปไตยเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตยเชิงคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาชุมชน รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่สอง ประเภทดีเลิศ ได้รับเงินรางวัล สาม ล้านบาท นวัตกรรมเรื่องการพัฒนาเมืองด้วยทุนวัฒนธรรมชุมชน หลาดชุมทางทุ่งสง จากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้วยโครงการโดดเด่น กิจกรรมหลาดชุมทางทุ่งสง จากสถาบันพระปกเกล้า โดยวิทยาลัยปกครองท้องถิ่น รางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทรางวัลผู้นำหุ้นส่วนความร่วมมือ เรื่องการพัฒนาเมืองด้วยทุนทางวัฒนธรรม หลาดชุมทางทุ่งสง จากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น นวัตกรรมการพัฒนาเมืองด้วยทุนวัฒนธรรมชุมชน หลาดชุมทางทุ่งสง ณ ห้องประชุมศรีปราด ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
อย่างตัวอย่างในนี้ก็มีตลาด ชุมทางทุ่งสง ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างอยากให้ทุกท่านไปดูกัน อยากจะให้ ผู้ที่สนใจงานวัฒนธรรมในลักษณะบูรณาการนะได้ไปดู เพราะว่าทำมาตลอดสองปีสามปีแล้วไม่ไม่เว้นเลย แล้วก็ใช้วิธีการบูรณาการ ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใดส่วนเดียว ไม่ใช่ราชการส่วนเดียว เอกชนส่วนเดียว หรือประชาสังคมส่วนเดียว แต่ร่วมกันทำ ในลักษณะบูรณาการ
เป็นต้นแบบการพัฒนาเมืองด้วยทุนทางวัฒนธรรมชุมชน เป็นแบบอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า สามสิบห้า หน่วยงาน ในการศึกษาดูงานหลาดชุมทางทุ่งสง สร้างความภาคภูมิใจแก่ประชาชนอำเภอทุ่งสงทุกคน